บนดอยสูง ที่มีหมอกปกคลุมทั้งวัน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยังคง รอใครบางคน โดยไม่เคยพูดออกมา ไม่มีใครรู้ว่าเธอรอใคร
ชื่อของเธอ คือแม่อุ๊ด สามีตาย ลูกสาวแต่งงานไปอยู่เมืองล่าง แล้วเธอก็ไม่เคยเห็นหน้าลูกอีกเลย บ้านหลังนี้เลยเงียบขึ้นทุกวัน แม้แต่เสียงช้อนกระทบชาม ก็เหมือนดังก้องในความว่างเปล่า เงียบ จนหมายังไม่เห่า
แม่อุ๊ดเคยมีทุกอย่าง แม้จะจน แต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกับรอยยิ้มในบ้านไม้หลังนี้ แม่เลี้ยงลูกด้วยมือทั้งสองข้าง ซักผ้า เก็บผัก หุงข้าว ด้วยแรงใจล้วนๆ ไม่มีวันไหนที่ลูกจะหิว ไม่มีเช้าไหนที่แม่ไม่อยู่ตรงนี้ ลูกเรียนจบ ได้ดี แต่งตัวสวย มีชีวิตใหม่ แล้วบ้านหลังนี้ก็ค่อยๆเงียบลง เหมือนไม่เคยมีเสียงของเธออยู่เลย
ก่อนจะแต่ง ชัย ลูกเขยของแม่อู๊ดพูดกับแม่อู๊ดว่า ผมจะพาแม่ไปอยู่ด้วยขอรับ อย่าให้แม่ลำบากเลย แม่ยิ้มไม่ได้พูดอะไร แต่เชื่อในคำคำนั้นทั้งหัวใจ แต่หลังแต่งก็ไม่เคยมีใคร ขึ้นมาบนดอยอีกเลย
คนในหมู่บ้านเริ่มพูด แม่อุ๊ดบ้าไปแล้ว เขาไม่กลับมาแล้วแม่เอ้ย แต่แม่ไม่เคยตอบ เพราะในหัวใจของแม่ยังมีความหวังอยู่เสมอ แม้จะไม่มีใครเชื่อแบบนั้นอีกแล้ว
วันหนึ่ง แม่อุดเดินลุยฝนลงจากดอย เท้าเปล่าของเธอลากช้าๆบนทางโคลน เสื้อเปียก ผ้าขาวม้าชื้นแนบไหล่ แต่แม่ก็ยังเดินต่อไป เพื่อตามหาลูก เธอถามทุกคน แต่ไม่มีใครจำได้ แม่อุดถามอีกครั้ง ลูกแม่อยู่แถวนี้ไหมจ๊ะ เขาไปอยู่กรุงเทพกับผัวนานแล้วป้า แม่อุดนิ่ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เธอเพียงแค่ ยิ้มบางๆ แล้วหันหลัง เดินกลับลำพัง ในวันที่ฝน ยังไม่หยุดตก
แม้จะเปียกปอน แม่ก็ยังจุดเตาไฟหุงข้าวตามเดิม ไข่ต้มใบสุดท้าย ถูกวางข้างชามลาบ ข้าวยังร้อน แต่ไม่มีใครมาทันได้กิน แม่แค่หลับตาลง ตรงหน้าเตาไฟเก่า อย่างเงียบๆ
เช้าวันต่อมา แม่อุดยังอยู่ในท่าเดิม นิ่งสนิท ใต้หมอน มีแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า แม่ไม่โกรธ แค่คิดถึงลูกจับใจ